อยากจะบอกว่าความรักที่ที่รักให้พี่พี่ไม่มีข้อกังขาใด ๆ เลย แล้วก็อยากจะให้คำสัญญา ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่แขกผู้มีเกียรติเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ว่าพี่จะรัก จะดูแลทนุถนอมให้เกียรติที่รักไปตลอดชีวิตรักที่รักที่สุดครับ
ความรู้สึกของคนเราอ่ะ มันเปลี่ยนแปลงกันได้เสมอ หนูไม่รู้ว่าอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไง หนูไม่สามารถ ดูอนาคตของเราสองคนได้ แต่สิ่งหนึ่งที่หนูตั้งใจแล้วก็อยากบอกกับที่รักว่า คือนับตั้งแต่ต่อจากนี้เลย หนูจะมีแต่ความซื่อสัตย์ให้กับที่รัก จะเชื่อใจเชื่อมั่นในตัวที่รัก หนูอยากเป็นความสบายใจเวลาที่ที่รักนึกถึง อยากให้ที่รักรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับบ้าน รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่ด้วยกัน หนูขอบคุณที่รักมาก ๆเลยนะคะ หนูรักที่รักมาก ๆ เลย
You stepped inside with a vibe I ain't never seen. Yes, you did. Ooh, so girl, if you talk like you walk, come
ตั้งแต่มีพี่อาร์ตเข้ามาในชีวิตอีฟทำให้หนูไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อนคนนี้เลย ถึงอีฟจะดื้อไปบ้าง แต่หนูขอให้พี่อาร์ตรักและใจดีกับอีฟแบบนี้ ไม่เปลี่ยน อยู่กับอีฟพี่อาร์ตจะไม่เหงาแน่นอน ฝากเพื่อนหนูด้วยนะคะ รักทั้งคู่มากๆค่ะ
now, show me now. Cause when I take it to the floor, ooh, you gotta get down. You know what to
ก็วันเนี้ยพี่รู้สึกดีใจมาก ที่ เพื่อนคนเนี้ยได้เจอคนที่พร้อมจะเดินไปด้วยกันตลอดไป ขอให้เพื่อนอาร์ต และน้องอีฟเดินจับมือกันไปตลอดไปจากเพื่อนคุยครับ
I just might make her my baby. Hey. I just might. Oh, I just might.